โอ้โห ไม่ติดอีก คลิปทางเลย นี่ครับ ขึ้นมาเลย กัดอยู่รอบแรกนะครับกัดไม่ติดนะครับน่าจะอาจจะไม่โดนเบ็ด แล้วก็ตีซ้ำไปอีกไม้หนึ่งนะครับ ดุมากตัวนี้ กัดอยู่ใกล้ๆนี่ครับเนี่ยครับ เป็นปลาช่อนนะครับใช้เตะแก้คันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อ สักครู่นี้เองครับผมก็ทำหลุดไปตัวหนึ่งก็กัดใกล้ๆเหมือนกัน ถ้ามีคลิปนะถ้าคลิปยังอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาใส่ไว้ด้านท้ายนะครับแล้วให้ดูว่าที่มันกัดทีแรกเนี่ยมันกัดยังไงนะครับแล้วก็ผมทำยังไงที่มันกัดตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ น่าจะได้ยินเสียงเพื่อนกัดนะครับ ออกมากัดอีกครับเป็นปลาช่อนนะครับ ทีแรกผมคิดว่ามันโดนเบ็ดไปแล้วนะครับแต่สงสัยมันจะไม่โดนเบ็ดนะครับถ้าไม่งั้นมันจะไม่กัดซ้ำนะครับถ้าโดนเบ็ดเนี่ยคือมันก็จะหนีไปเลย แต่ตรงเมื่อสักครู่น่าจะโดนตัวยางนะครับไม่โดนเบ็ด กัดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ โดนจนได้ครับ เตะแก้คันครับผม กับ ปลาช่อนชะโดเนี่ยได้ผลดีมากครับหมายโล่งๆนะครับ ค่อยๆลากมา ขามันจะตีน้ำเองนะครับคล้ายๆธรรมชาติปลาก็จะไม่ค่อยระแวงนะครับ โอเคครับผมเตะแก้คันครับ สุดยอดมากครับ อุ้ยหลุดโอ้ย อุ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย สักแกว่งเบ็ดนะครับ ให้มันกัดนะครับ มันตามมาจากป่าหญ้าแล้วเราก็ มันกัดผิดแล้วก็แกว่ง ลากไปนะครับ มันกัดโดน แต่ก็หลุดครับ ปลาช่อนนะครับ ตัวไซส์สวยเลยตัวนี้ เสียดายหลุดครับ เอาใหม่ครับผม